โอ้ยหน้ามึงแน่นขึ้นนะ
อันนี้ทำอะไร ฉันไม่ทำอะไร
เติมปาก
ฉันไม่ทำอะไรฉันแค่ทำปาก
<laughs> แล้วกูก็ตกใจเลยหน้ามึง
ไม่ไม่กูงงตั้งแต่จ้างกูมาทำกับข้าว แต่กูติดไมค์ทำไม
แบบว่านานๆทีมีงานก็เอาให้คุ้มทุกอย่าง
อ๋อ
นะ
ไม่วันนี้เราถ่ายรายการเป็นมาสเตอร์อะไรดี
บิตคอย
<laughs>
เชฟ
โอ้ย ไม่อันนี้เป็นเขาเรียกว่าอีเวนต์พิเศษเป็นเขาเรียกว่า
อันนี้เก็บแล้วนะ
team challenge เราห่างหาย team challenge กันไปกี่เดือนกี่ปีแล้วพี่หนุ่ยพี่หนุ่ยกี่ปีแล้ว
สาม
สามปี อันนี้ก็ต้องห้าปีปะ
คิดถึงเหรอ
พลอยเอ้ยพลอย
ไม่วันนี้คือเป็นทีม Chef Table ในแนวแบบ team challenge เพราะว่าเรามีลูกค้าทั้งหมดกี่คนนะครับ
หนึ่งร้อยท่านค่ะ
หนึ่งร้อยคนมีทั้งหมดห้าคอร์ส
ใช่ ทั้งหมดก็คือเตรียมไว้ห้าร้อยเสิร์ฟ
ห้า ห้าร้อย portion อันนี้คือ ลองทอดเหรอ
ใช่
อืมอร่อย
ร้อน
<laughs> ไม่มันมีคนไม่กินปลาดิบสามคนกูว่ากูจะไปทอช
ราดซอสเลย
เอาชิมชิมทุกคนชิมเป็น
เผ็ดว่ะ
เปรี้ยวเหรอ
อร่อยภูมิใจในตัวมึง
อุ๊ย มึงต้องบีบแขนกูขนาดนี้เลยเหรอ
มึง
แล้วเดี๋ยวใครใครอยู่ plating กันบ้าง
มึงคนเดียวไง
หมอคนเดียว
อ้าวเหรอ
อ๋อร้อยจาน
เออ หาข้างไม่ได้ไป
อ๋อกูกูช็อกแล้วนะอันนี้คือจบแล้วเหรอ
มดหั่นแบบไหนค่ะอย่างนี้
มันมันมีดอกสีม่วงอีก
เอาดอกมานะ
เอาดอกสีม่วงด้วยได้ปะเอาม่วงหนึ่งชมพูหนึ่งก้าน
หั่นอย่างนี้เลยเหรอ
<coughs> แล้วนี่เราเอาแค่ใบได้ไหมกูว่ามันดูแบบ
มึงแต่ฟอร์มมันน่ารักนะ
แต่สรุปคืออะไรแบบนี้
ไม่งั้นอะมันจะไม่พอดีกับดอกไม้นึกออกปะมันจะย้ายไปเลยอะเฮ้ยแต่เอาจริงส้มโอแม่งแบบเนื้อแน่นมากเลยอะ
ใช่
ชิมไหมชิมไหม
อุ้ยลืมนับว่ะพี่อ้น
เหมือนให้อาหารปลา
ยี่สิบ
หวานเลยหวานเลยอันนี้ส่วนของคุณแม่
นครศรีธรรมราช
ศรีธรรมราชเอ้ยอย่างนี้เขาบอกว่าวันนี้เราก็คือเป็น chef's table สี่ภาคได้เลยนะเปิดด้วยอีสานและเหนือ
เอ อ เดี๋ยวจะเปิดด้วยลำก่อนเป็นพี่เหมียวออกไปลำ
เป็นที่ไปฟ้อนมันเป็นฟ้อง
เป็นผีเป็นผีฟ้า
ใช่
ไม่ขอ glitter ให้คุณหมอได้ไหมคะ
glitter เลยเหรอ
เออเอาแบบหน้าปลาทู
เปลือกตา
เอาแบบปลาทูเลื่อม
ขออนุญาตขออนุญาตนะคะท่าน ซี อี โอ ปกติคนเราเวลาเดินก็คือจะถนอมรองเท้าด้วยการเดินแบบนี้ใช่ไหมคะ
แต่หมอเอารองเท้าไปก่อนแล้วค่อยเอาเท้าตาม
หมอเดินซ้าย หมอเดิน
หมอเดินอย่างนี้หมอเดินอย่างนี้
หมอเดินอย่างนี้
ส้นเท้ามันดำน่ะใส่รองเท้าแล้วส้นเท้ามันดำวะ
ไม่หมอจะแบบ
<laughs> เพราะว่ารองเท้าไปก่อนโอเคทุกคนเราจะจริงจังแล้วนะหลับตาก่อนทุกคนเพราะตอนนี้ขำ
หลับตาหายใจเข้าลึก
เดี๋ยวกูใส่ฟิลเตอร์ให้
เดี๋ยว timing นะครับเราจะเริ่มจานแรกตอนหนึ่งทุ่มตรง จริงๆเนี่ยคือเขาวางไว้ว่าหนึ่งทุ่มตรง แต่คิดว่าอาจจะ late กว่านั้น เริ่มประมาณทุ่มหนึ่งแล้วก็ไม่เกินทุ่มครึ่งจะออก amuse-bouche ซึ่งตอนนี้ทอดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเหลือแค่ plating จากนั้นเนี่ยเอ่อเนื่องจากว่าเป็นเมนูคำเดียวเนาะเราจะเว้นให้เขากินประมาณห้านาทีถึงสิบนาที พอลง plate แรกแล้วเนี่ยก็จะจัด plate สองให้เลย
เพจสองได้เลยเพราะว่าเย็นทุกอย่าง
เออ
ออกมาทั้งออกมาทั้งแถบนั้นอะแถบเขียวอะ
plate สองคือ mosaic fish ก็คือลงปลาแล้วก็ดึงพลาสติกให้เรียบร้อยก่อน
เดี๋ยวดึงก่อนออกออกมา
เดี๋ยวดึงมาให้น้องดึงเลย
เดี๋ยวดึงออกดึงแต่ข้างหลัง
กลัวว่ามัน คืออยากให้ลงพร้อมพลาสติก เพราะว่าถ้าดึงไม่งั้นอ่ะมันจะลงยากนึกออกปะ
อ่า
มันจะได้ยังมันจะได้ยังเป็นทรงวงกลมอยู่ คือเขาให้เวลาประมาณสามเพลง คือคิดว่าน่าจะประมาณสิบสองนาที โดยประมาณก็สิบห้านาทีเนาะก็คิดว่าถ้าเกิดเราเพจจานสองเสร็จ เริ่มเพจจานสามไปพลางๆได้เลย
ได้
ดีไหม
ได้
มันจะได้ไม่ขาดตอนมาก จานสามเป็นพาสต้าก็คือใส่ซอสโบโลเนสน้ำพริกอ่องก่อน แล้วก็กวาดให้มันมีตรงกลางเป็นหลุม แล้วก็ใส่เบชาเมล
พาสต้าเนี่ยพี่นุ้ยเข้าไปก่อนหลังจากพลอยกับทุกคนออกจานแรกเสร็จพี่นุ้ยเข้าจานสามแล้วก็เดี๋ยวทำกันครึ่งหนึ่งพี่เฟนตามเข้าไปหั่นเป็ดทำเป็ดกับพี่อ้นก็ได้แล้วเหลือให้พลอยหมอพี่เหมียวเนี่ยอีกสิบอีกยี่สิบจานเนี่ย
อืม
อ๋อสวัสดีค่ะ
Say hi กับกล้องหน่อยค่ะ
<laughs>
ใจเลย
สักเพลงไหมคะสักเพลงไหมคะ
เมื่อกี้ตกใจเลย
ไม่มีความจริงจังเลยทีมนี้อ่ะเมื่อกี้ถึงไหนแล้ว ถึงพาสต้าอ่าโบโลเนสเบชาเมลเนาะแล้วก็วางผักวางเป็ด
คุณหลุม
สุดท้ายแล้วก็ครอบด้วยพาสต้า เพราะฉะนั้นตรงข้างบนอ่ะต้องเรียบ หมายถึงว่าเลเวลต้องประมาณเท่าๆกัน เพื่อให้แผ่นพาสต้ามันวาง โอเคแต่ว่าคราวนี้มันจะมีช่วงที่กูออกไปพูดด้วย
อืมไม่ต้องวิ่งเข้ามา
เพราะฉะนั้นก็รับบทหนักนะมึง
เออ
แล้วก็แซลมอนจัดไว้จานสุดท้าย เพราะว่าเตรียมกับเขาไว้แล้วว่าให้ออก sea bass ให้ครบก่อน แล้วแซลมอนตามไปทีหลัง จบ มีคำถามไหมครับทุกคน
โสเล่ดูหน้าพี่อ้นโสเล่ โสเล่ ขอมีขอมี part หนึ่งในในในคลิปอ่ะเป็นคำพูดที่พี่นุ้ยอ่ะสอนพี่อ้น
ที่มันที่มันแคป
คือคำว่า sorry
มีคำว่าโสเร
มีคำว่าอะไรคะ
อเรฮันโด
อเลฮันโดร
เนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเราจบ part เครียดก่อนนี่คือ part debriefing มีใครมีคำถามอะไรไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ
ดีมากทุกคน
คำถามคือจะทันไหม
อ่ะ แยกย้ายตบมือ เฮ้นี่อยู่ฝั่งขวานะครับ ดอกไม้อยู่ฝั่งขวานะ
โดยคอร์สแรกชื่อว่าคอร์สเปิดลิ้น ให้ท่านทำการดึงลิ้นออกมาให้ยาวที่สุดและเลีย
มึงเดี๋ยวกันก็หยุดครับ
เอาละค่ะ
ตัดภาพกลับมานะคะตอนนี้ไม่ติด
พี่โน้ตติดไมค์ปะเนี่ย
พี่หนุ่ยอยากตัดภาพหรือพี่หนุ่ยอยากภาพตัดคะ
อุ้ย
ก่อนจบงานวันนี้นะคะ แต่อาจจะยังไม่จบที่สุด เพราะว่าเราจะดูภาพหมอนอนพื้นกันก่อน
เฮ้ย
ขอ wrap up นิดนึงวัน นี้
wrap up
เราทำ table เลี้ยงพระหนึ่งหนึ่งร้อยรูปโดยไม่ได้นัดหมาย
ทั้งหมด หนึ่งร้อยรูป
<laughs> ก็คือว่าเราถูก challenge ตั้งแต่เดินก้าวเข้ามาในครัวด้วยไม่มีอะไร
โทรศัพท์
ใครเชฟ
ไม่มีเครื่องครัวค่ะ
เพราะเราโดนทีมอื่นบิดไป
ไทยแล้วด้วยทีมเวิร์กที่ดี
จ้ะ
ค่ะ
จบ
อืม
ก็เลยใช้มือลงไปคุณคน
สวย จบสวยปล่อยกูย่างปลาไปเรื่อยๆย่างปลาไปเรื่อยๆเพราะไม่มีใครกล้ามาบอกกูว่าครบแล้ว
ข้ามมุกกูไปเลย
ไม่บอกน้องไปแล้วแล้วน้องบอกว่า ถ้าไปบอกเจ๊ตอนเนี้ย เจ๊แม่งฆ่าแน่เลย ก็เลยบอกว่างั้นปล่อยเจ๊ย่างไป
กูก็ย่างไป
ไม่เป็นไรโฟโฟ
ทุกคนก็มาทักว่าทำไมหน้าพี่หนุ่ยแดงจังเดาเราเหรอปากกูโกรธ
ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับสำหรับทีม challenge ในครั้งนี้
หอมหอมแก้มด้วยหนึ่งที
ว้าว ว้าวตัวติตัวติอาจิตไนตะกิโต
ไป
ดมยาแบบ
เออวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากสำหรับ
ขอบคุณด้วย
ห้าร้อย plate
ด้วยความยินดี
ในวันนี้
ก็ขอ
ซึ่งทำฟรีเราก็แบบเอ้ย
แล้ว
อันนี้งานสร้างโบสถ์สร้างวิหารนะคะ
<laughs>
อ่ะ กูขอจบแบบสวยๆ
อ่ะจบแบบสวยๆ
ก็ถ้าใครได้เห็นคลิปนี้เนาะ ก็จะเห็นว่าจริงๆ หมอตั้มไม่ได้ทำได้แค่แบบยูทูบเบอร์หรือว่าแบบ
เอ อ
chef's table สิบยี่สิบ
หรือว่าดมยาหรือว่าดมยา
ไม่จะบอกว่าไม่ใช่แค่เห็นในรายการนึกว่าแบบเตรียมกันเฮ้ย
เออ เออ
หนึ่งร้อยคนทำได้จริงหรือเปล่านี่เราทำให้ดูจริงๆเลยว่า
ใช่ อันนี้คือของจริง
ทำได้
ก็ถ้าใครสนใจ
เพราะฉะนั้น สามารถจ้างได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้
แต่งงาน
ขั้นต่ำหนึ่งร้อยคน
อะไรอีกอะ
งานบวชงานแต่งงานเลี้ยงพระ
งานวันเกิ
เฮ้ยได้หมดได้หมด
ได้หมด ถ้าจ้างทั้งหมดนี้ก็จะเจอพวกเรา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
หก เจ็ด แปด เก้า สิบข้างหลัง
อันนี้โผล่หน้าด้วยค่ะ
เออ
เจอด้วยค่ะ
เดี๋ยวเขารู้ว่าหน้าแดง
ปิด ปิด ปิดบนออกล่างนะแม่ ปิดบนออกล่างนะแม่
อุ้ย
แม่ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ Friends Matter
ชอบ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่
ชอบกดไลค์
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์
แต่ถ้าจะจ้างให้โทรที่เบอร์
ศูนย์หกสองเก้าเก้าห้าสี่หกเก้าเก้าค่ะ
เออทีวีไดเรกสัตว์
ตามนั้นค่ะ
นะคะ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
บายบา ย